อ้าวมุกซื้อโทรศัพท์มาใหม่เหรอ
ใช่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ความจุสูงสุดด้วยอะ พลอยฉันว่าแกเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ดีกว่าไหมอะตอนนี้มันยุค ห้าจี แล้วนะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์แกนี่ สี่จี รับไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
อ๋อพอดีว่าจองไว้แล้วอะว่าจะเข้าไปเอาเย็นนี้อะ แล้วนี่พวกแกกินเสร็จยังเนี่ยฉันต้องรีบไปเอาโทรศัพท์ใหม่อะ
แล้วแกจองไว้ที่ไหนเหรอ พอดีว่าฉันจะไปเดินห้างอ่ะเผื่อจะได้ไปด้วยกันเลย
ไม่เป็นไรดีกว่าแกฉันต้องรีบไปทำธุระที่อื่นต่ออะ งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ แม่ เมื่อกี้พลอยนั่งวินกลับมาพลอยทำโทรศัพท์ตกด้วยอะ แล้วรถข้างหลังก็ดันมาเหยียบซ้ำอีกอะ แม่ซื้อให้พลอยใหม่ได้ไหมคะ
อ๋อแล้วมันเครื่องเท่าไหร่ละลูก
สามหมื่นค่ะแม่
สามหมื่นเลยเหรอ แม่ว่าพลอยใช้เครื่องละห้าหกพันไปก่อนได้ไหม ช่วงนี้แม่ยังไม่ค่อยมีเงิน เงินที่มีอ่ะก็ต้องเก็บไว้ใช้ตอนที่มันจำเป็นจริงๆเท่านั้น
แต่โทรศัพท์พลอยก็จำเป็นนะแม่พลอยก็ต้องใช้เรียนใช้ส่งงานอะ
งั้นพลอยเอาเครื่องแม่ไปใช้ก่อน ช่วงนี้แม่ก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ใช้อะไรด้วย
โหแม่โทรศัพท์แม่แค่โทรก็ลำบากแล้วปะ มุกมิว
อ้าวพลอย ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอ
ก็เพิ่งไปเอามาเมื่อวานไง
เออมุกพอดีว่าวันนั้นฉันไปเดินเห็นกระเป๋าหลุยมาราคาถูกมากใบละแค่สองหมื่นเองนะ
จริงเหรอแล้วรีบไปซื้อดีกว่าไหมกลัวของหมดอ่ะ
ก็ดีนะ พลอยไปด้วยกันไหมรุ่นนี้หายากด้วยนะไม่สนใจหน่อยเหรอ
เออคือฉัน
หรือแกไม่มีตังค์
มีสิ ว่างพอดีเลยอะ
งั้นเราไปเลยนะ
ไปกันเถอะ
เอาแม่ยังไม่นอนอีกเหรอ
พลอย เอาเงินแม่ไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปนะแม่
แล้วนั่นน่ะ
ก็แฟนซื้อให้อ่ะ
แกอย่ามาโกหกแฟนแกกำลังเรียนจะเอาเงินที่ไหนเยอะแยะมาซื้อของพวกนี้ให้แก
แฟนหนูจะเอาเงินมาจากไหนก็เรื่องของเขาป่ะแม่ แม่อย่ามายุ่งได้ปะ
โอ๊ย
แม่เรียกร้องความสนใจมากได้ปะ
พลอยช่วยแม่
แม่ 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 แม่เป็นไรอะแม่ แม่แม่เป็นไรอะ แม่ แม่ พี่พี่คะช่วยแม่หนูด้วยค่ะแม่หนูเป็นอะไรไม่รู้อะ พี่พี่รีบมาเลยนะ อยู่ดีแม่หนูก็เป็นลมฟุบไปเลยอะพี่ มิวแกมีเงินที่ฉันยืมเปล่าวะฉันต้องเอาเงินไปรักษาแม่อะ
แกบอกช้าไปอ่ะ ฉันเอาไปซื้อคอร์สทำหน้าหมดแล้ว แกลองถามมุกดูนะ
เอาเหรอโอเคแก มุกแกมีเงินที่ฉันยืมเปล่าวะฉันต้องเอาเงินไปรักษาแม่อะเดี๋ยวรีบคืนให้เลย
ไม่มีอะแกฉันเพิ่งซื้อของขวัญให้แฟนเองอะขอโทษนะ
โอเคแกขอบใจนะ
อืม เครื่องนี้พี่ให้เต็มที่สองหมื่นห้านะครับ
อะไรนะพี่ ซื้อมาได้วันเดียวเองนะ หนูซื้อมาตั้งเกือบสามหมื่น
สองหมื่นห้านี้สุดๆแล้วครับน้อง แต่ซื้อมาวันเดียวหรือชั่วโมงเดียวของมือสองยังไงก็ต้องเป็นของมือสอง
แล้วกระเป๋านี่ล่ะคะ
อืมกระเป๋าใบนี้พี่ให้ หมื่นห้านะครับ
พี่แต่หนูเพิ่งซื้อออกช็อปมาเลยนะ ยังไม่ทันได้ใช้เลย
น้องครับหมื่นห้านี้สุดๆแล้วนะครับ เพราะตอนที่พี่เอาไปขายอ่ะพี่ได้กำไรแค่พันสองพันเอง ถ้าพี่ขายแพงกว่านี้ คนอื่นเขาไปซื้อในช็อปไม่ดีกว่าเหรอ
อีกนิดไม่ได้เหรอพี่ หนูต้องเอาเงินไปรักษาแม่อะ
ไม่ได้แล้วครับ สุดๆแล้วครับ
ก็ได้ค่ะพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอเช็คเครื่องอีกหน่อยนะ น้อง น้องเป็นอะไรกับป้าคนนี้
อ๋อ แม่หนูเองอะค่ะ ที่บอกว่าจะเอาเงินไปรักษาแม่อะก็คือคนนี้แหละค่ะ
นี่มา
เลิกติม พี่คิวครับ เจ๊อยากกินติมอ่ะพี่
เมื่อวานก็กินไปแล้วนะ วันนี้จะเอาอีกเหรอ
อืมกินไอติมอ่ะพี่คิวกินติมอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้ รออยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ห้ามไปไหนนะ
ครับกินติมอ่ะ เออ เออพี่คิวรอเจด้วยพี่เออ
เจ๊
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้วลูก
ขอบคุณป้ามากนะครับ ที่ช่วยน้องชายผมไว้
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรแล้วก็ดีแล้วงั้นป้าไปก่อนนะ
ขอบคุณนะครับป้า
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
เย้ขอบคุณครับ
ที่หลังก็ดูหน่อยดิ มานี่มา
ครับ
ถ้าวันนั้น ป้าไม่ช่วยชีวิตน้องพี่ไว้ น้องพี่คนแย่ อันนี้เงินค่ามือถือแล้วก็กระเป๋าของน้องนะ ส่วนเงินสองหมื่นที่น้องอยากได้ไปรักษาแม่พี่รวมไว้ในนี้หมดแล้วนะ ถือเป็นการตอบแทนที่ป้าช่วยชีวิตน้องพี่ไว้นะ
ขอบคุณนะคะ
ถือว่าพี่สอนน้องแล้วกันนะ กระเป๋าแล้วก็โทรศัพท์ราคาแพงพวกนี้ มันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตขนาดนั้น ถ้าเรามีเงินอ่ะเราก็แบ่งบ้างส่วนไหนเก็บส่วนไหนใช้ เวลาเราเดือดร้อนน่ะก็เงินเก็บพวกนี้แหละ ที่มาช่วยชีวิตเราได้
ขอบคุณมากนะคะพี่ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
พลอย พลอยเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่ายาค่ารักษาพยาบาลแม่ล่ะลูก
หนูเอาโทรศัพท์กับกระเป๋าไปขายอะแม่ หนูขอโทษนะ หนูเอาเงินแม่ไปเองอะ ต่อไปเนี้ยจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้รู้แล้วด้วยว่าการมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินอะมันสำคัญจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะแม่ พลอยจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกแล้ว
ดีจ้ะ คนเราอ่ะผิดพลาดกันได้ แค่ลูกรู้จักยอมรับผิด ปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น แค่เนี้ยแม่ก็ดีใจแล้ว